สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับห้องเรียนครูแพรวในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ ชนิดของคำอีกหนึ่งชนิดนะคะ นั่นก็คือคำสันธานค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้หรือไม่ว่าคำสันธานหมายถึงอะไร และแบ่งออกเป็นกี่ชนิด และจะรู้ได้อย่างไรว่าคำไหนคือคำสันธาน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปศึกษาพร้อมๆกันนะคะ ว่าคำสันธานเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำสันธาน คำสันธานหมายถึงคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ ประโยคกับประโยค ข้อความกับข้อความ เพื่อเชื่อมความให้ต่อเนื่องกันนะคะ ทำให้ข้อความหรือประโยคนั้นสละสลวยมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่นคำว่า และ แล้ว จึง แต่ หรือ เพราะ เหตุเพราะ เป็นต้นนะคะเด็กๆ จำง่ายๆก็คือคำสันธานคือคำเชื่อมค่ะเด็กๆ ประเภทของคำสันธาน คำสันธานที่ใช้เชื่อมประโยคนั้นแบ่งออกเป็น 4 ประเภทดังนี้นะคะ 1. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน 2. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน 3. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และ 4. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกันได้แก่คำว่า และ กับ ทั้งและ ครั้นก็ ครั้นจึง ถ้าก็ พอก็ ยกตัวอย่างประโยคเช่น มีดีและเพื่อนๆนั่งคุยกันที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างตึก ถ้าเธอทำความดี เธอก็จะมีความสุข พอฝนหยุดตก กบเขียดก็ส่งเสียงร้องระงม น้องกับพี่ไปโรงเรียน เด็กๆจะเห็นว่าคุณครูทำเครื่องหมายสีแดงไว้นะคะ คำเหล่านี้เราเรียกว่าคำสันธาน ที่ทำหน้าที่เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกันค่ะเด็กๆ คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกันได้แก่คำว่า แต่ แต่ว่า กว่าก็ ถึงก็ เป็นต้นนะคะเด็กๆ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ผมต้องการพูดกับเขา แต่เขาไม่ยอมพูดกับผม กว่าเราจะเรียนจบ เพื่อนๆก็ทำงานหมดแล้ว ถึงเขาจะยากจน แต่เขาก็มีความสุข เขาวิ่งเร็วมาก แต่ว่าไม่เหนื่อยเลย เด็กๆจะเห็นว่าคุณครูทำตัวสีแดงไว้ คำเหล่านี้นะคะ เป็นคำเชื่อมที่เราเรียกว่าคำสันธานค่ะเด็กๆ คำสันธานชนิดนี้เราเรียกว่าคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกันนะคะ คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกได้แก่คำว่า หรือ หรือไม่ ไม่ก็ หรือไม่ก็ ไม่เช่นนั้น เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น นักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาไทย เธอคงไปซื้อของหรือไม่ก็ไปดูหนัง ไม่เธอก็ฉันที่ต้องไปพบคุณครู จากตัวอย่างคำที่คุณครูทำเครื่องหมายสีแดงไว้นะคะ เราเรียกว่าคำสันธาน เป็นคำสันธานที่เชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆ คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความที่เป็นเหตุเป็นผล คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกันได้แก่คำว่า เพราะ เพราะจึง ฉะนั้นจึง ดังนั้น เหตุเพราะ เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น นักเรียนมาโรงเรียนสายเพราะฝนตกหนัก เพราะเขาไม่อ่านหนังสือจึงสอบได้คะแนนน้อย พ่อต้องทำงานหนักเพราะว่าต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว คำที่คุณครูทำเครื่องหมายสีแดงไว้นะคะ เป็นคำเชื่อมที่เราเรียกว่าคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกันค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากชมคลิปจบลงไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน ทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ ติดตามงานที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า กับห้องเรียนครูแพรวในวิชาภาษาไทย วันนี้ครูแพรวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ